สวัสดีกิ๊ก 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 พวกเราคิดไว้แล้วว่าต้องมีวันนี้ ไม่เสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้สามารถกดไปดูได้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว อี พี ก่อนหน้านี้ ExplorerElizabeth ได้ทำการขอเป็นเพื่อนกับกีกด้วยเหตุผลนี้กีกเลยมีความคิดที่ว่าจะพยายามหาข้อมูลจากอลิซาเบธให้ได้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ในการแฮ็ก Roblox ในครั้งนี้ และจากคลิปที่แล้วซึ่งมีหลักฐานว่าอันเซนบนซึ่งเป็นแฮกเกอร์ชื่อดังใน TikTok ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย อันเซนบนก็ได้ขอเป็นเพื่อนกับกีกด้วยเหตุผลบางอย่าง ก่อนที่กีกจะตัดสินใจพิมพ์ข้อความไปว่าสวัสดี และอันเซนบนก็ได้ตอบกลับมาว่าเรายังคุยกันไม่ได้ที่นี่ หาที่ส่วนตัวคุยกันเถอะ ก่อนที่อันเซนบนจะได้ส่ง map ประหลาดให้เข้าไป พอกีกได้เข้ามาในแบบนี้ เขาได้เห็นโต๊ะและเก้าอี้ประหลาดพร้อมกับมีตัวคนสีดำๆนั่งอยู่ สาม คน และแฮกเกอร์ สาม ตัวนั้นก็มีชื่อว่า ExplorerElizabeth อันเซนโบนซันโบนสวัสดีกีกสวัสดีกีกสวัสดีกีกพวกเราคิดไว้แล้วว่าต้องมีวันนี้ ก่อนที่กีกจะได้ถามกับพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของคุณ คุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันเซนโบนได้พูดขึ้นมาว่า ฉันน่ะได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีคนมาพังบ้านของฉัน คนแบบนาย นายคิดว่ามันตลกมากเลยงั้นเหรอ นายคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องขำๆเล็กๆที่นายไปอ่านเจอมาอย่างนั้นเหรอ นายได้เจอสิ่งที่ฉันซ่อนไว้บ้างไหม มันยังมีอีกหลายเรื่องที่นายยังไม่รู้ อลิซาเบธได้พูดขึ้นมาแทรกอันเซนโบน และใช่ครับความลับที่ซ่อนอยู่ของอันเซนโบนก็คือ ถ้าเราได้เอาเมาส์ไปคลิกที่กระดูกที่วางอยู่ เราจะถูกวาร์ปไป map สัก map หนึ่ง และมันมีชื่อว่าบ้านของโบน ภายใน map ได้แสดงเห็นถึงบ้านของโบน และใช่มันถูกปล้นจริงๆ ตรงที่กระจกเหมือนโดนอะไรบางอย่างขว้างเข้ามา และมันโดนขโมย กีก็ได้ทำการสำรวจบ้านครับ แต่เขาก็ได้ไปเจอหนังสือบางอย่างที่เรืองแสงสีแดง แต่พอคลิกเข้าไปในหนังสือนี้ เขาก็ได้ถูกวาร์ปไปที่เกมไหนสักที่หนึ่ง กีได้ถูกวาร์ปมาที่ map อะไรสักอย่างที่เป็น map obby แต่เมื่อเขาเล่นเสร็จเขาก็ได้เจอกุญแจอะไรบางอย่าง รวมถึงใน map เดียวกันนี้เขาได้เจอปุ่มสีเหลืองปริศนา จากนั้นกีก็ได้ถามแฮกเกอร์ว่าเขาได้เจอทั้งกุญแจ แล้วก็ปุ่มสีเหลืองแล้ว ต่อจากนี้เขาต้องทำอะไรอีก เดี๋ยวผมจะขอสรุปให้สั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อันดับแรกเลยคือ ExplorerElizabeth ทำการส่งข้อความมาหากีกเพื่อให้กดเข้าไปในลิงก์เกมของ Elizabeth หลังจากนั้นแฮกเกอร์คนอื่นๆ ก็ได้โผล่ออกมา ซึ่งแต่ละคนนั้นมีใบหน้ายิ้ม แล้วแฮกเกอร์ในตำนานอย่างอันเซนโบนก็ได้โผล่ออกมา พร้อมกับลูกของเขา กีกได้กดเข้าไปในเกมของอันเซนโบนแล้วได้พบกับ story บางอย่าง อันเซนโบนเขาได้อ้างว่าเขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสองคน แล้วมีคนมาปาก้อนหินทำลายบ้านเขา และขโมยของบางอย่างของเขาไป เขาเลยมอบหมายหน้าที่ให้กีกไปค้นหาของพวกนั้น และถ้ากีกทำไม่ทันอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับ Roblox รวมถึง ExplorerElizabeth ก็ได้ตั้งนาฬิกานับถอยหลังเอาไว้อีก สิบเจ็ด วัน ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น และมันคงเป็นเรื่องที่ไม่ดี ต่อจากนี้เราไม่รู้ว่ากลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มนี้จะทำอะไรบ้าง หรือเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ ถ้าเกิดว่ากีกไม่สามารถจัดการแก้ไขปริศนาที่กลุ่มแฮกเกอร์นี้ต้องการได้ ผมว่าเราอาจจะได้เจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอ